ตรงนี้จะถ่ายภาพนิ่งนี่แหละ หน้ายังไม่ต้อง
แรงมากตรงนี้
เราเดี๋ยวไปยืนแล้วอ่ะหลอกกว่าทำไงอ่ะ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับ
สวัสดีปีใหม่จ้า
ได้พักกันบ้างไหม
คุณพริษฐ์ค่ะถามถึงเรื่องความคืบหน้าในการพิจารณาร่างแก้รัฐธรรมนูญค่ะ ตอนนี้ทางพรรคเพื่อไทยดูเหมือนจะหยิบร่างที่เคยจะยื่น 256 ก่อนหน้านี้ค่ะ จะยื่นต่อสภาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็พรรคประชาชนเนี่ยมีการไปพูดคุยหรือว่าจะคุยกับวิปสามฝ่ายยังไงบ้างในการกำหนดวันพิจารณา เพราะตอนนี้ทางรัฐบาลเนี่ยเขายังไม่ได้ยืนยัน confirm จะ ค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวเริ่มจากตัวเนื้อหาก่อนแล้วเดี๋ยวไปเรื่องของตัววันในการประชุมนะครับ ในส่วนของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เรากำลังพูดถึงนะครับก็จะเป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคประชาชนได้ยื่นเข้าสู่ จะ
มันปิดต้องปิดไมค์ไหมใครไปเปิดไมค์อ่ะ
ปิดนี้ก่อนไหม ได้ครับ
ไม่ไม่มันเปิดอยู่
โอเค
เอาใหม่
เดี๋ยวแก้เรื่องไม่เป็นไรครับ ไม่รีบครับไม่รีบครับ
ปิดไมค์เลย ไม่ไงมันไฟมันติดอยู่อ่ะ
ไฟมันค้างไง
ข้างบน
มันเป็นที่
อ้าว
มันเป็นที่ลำโพงอ่ะ
ระบบข้างบนไม่เกี่ยวกับเรา
ทำไงอ่ะ
เราต้องหนี
ไม่งั้นเราไปข้างนอกไหมแต่วุ่นวายไหม
เนี่ย มันไม่ได้เข้ามากหรอกพี่เนี่ยตอนนี้มันหายไปแล้ว
เข้าไหมไม่เข้าใช่ไหม
เพราะไมค์เอาอยู่ตรงนู้นอยู่แล้วโอเคตอนนี้พูดดังๆ
อ๋อโอเค
โอเค
โอเค
ได้ครับก็ในส่วนของร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่เรากำลังพูดถึงอยู่ณปัจจุบันนะครับก็เป็นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญที่พรรคประชาชนยื่นเข้าไปนะครับซึ่งมีเนื้อหาสาระสำคัญเนี่ย2เรื่องด้วยกันนะครับเรื่องที่1ก็คือการเพิ่มหมวด 15/1 ให้มีสภาร่างรัฐธรรมนูญมาจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับเรื่องที่2เนี่ยก็จะเป็นการแก้มาตรา 256 เกี่ยวกับเกณฑ์การแก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับก็จะเป็น2ประเด็นที่อยู่ในร่างเดียวกันนะครับ มาถึงวันนี้เนี่ยเราก็รอดูอยู่นะครับว่าจะมีร่างอื่นเข้ามาประกบหรือไม่นะครับเพราะว่าก็เห็นว่าอาจจะมีสมาชิกรัฐสภาบางส่วนที่อาจจะมีความเห็นต่างในเชิงรายละเอียดอยู่บ้างนะครับ ร่างประกบที่1ที่เข้าใจว่าน่าจะ มีมติว่าจะมีการยื่นประกบในวันนี้ก็น่าจะเป็นร่างของพรรคเพื่อไทยนะครับซึ่งเราก็คาดหวังนะครับว่าร่างดังกล่าวก็คงไม่ได้จะต่างไปจากร่างที่พรรคเพื่อไทยเคยยื่นตอนต้นปี 67 แต่ณเวลานั้นเนี่ยประธานสภาไม่บรรจุเข้าระเบียบวาระการประชุม พอตอนนี้ผมได้ไปคุยกับทางคณะกรรมการของประธานรัฐสภาจนเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันเป็นนโยบายที่รัฐบาลได้ประกาศต่อรัฐสภาและสัญญากับประชาชนไม่ใช่แค่เป็นนโยบายของพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเท่านั้นนะครับดังนั้นเนี่ยในเมื่อมันเป็นนโยบายเรือธงของรัฐบาลที่ได้ประกาศต่อรัฐสภาและต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยแล้วเหตุใดครม.ถึงไม่มีการยื่นร่างประกบของครม.เข้ามานะครับดังนั้นตัวนี้ผมคิดว่าก็คงต้องรอดูนะครับว่าจะมีร่างประกบเข้ามาทั้งหมดกี่ร่างนะครับ แต่จากการฟัง เสียงสะท้อน จากสมาชิกรัฐสภาบางส่วนที่ได้ให้สัมภาษณ์ตลอด 1-2 วันที่ผ่านมาเนี่ยผมก็เห็นว่ามีการหยิบรายละเอียดบางอย่างนะครับที่พยายามจะ มาแสดงอาการคัดค้านต่อร่างของพรรคประชาชน ซึ่งก็เป็นการหยิบรายละเอียดปลีกย่อยที่ค่อนข้างชวนให้น่าสงสัยเช่นกันนะครับ ประการที่1เนี่ยคือถ้าเกิดว่าเห็นต่างกันในรายละเอียด แต่เห็นตรงกันในหลักการ ว่าควรจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของสสสว และก็รัฐบาลอยู่แล้วที่จะเสนอร่างเข้ามาประกบดังนั้นก็ไม่ควรจะเป็นเหตุที่เราไม่สามารถจะเดินหน้าในการแก้รัฐธรรมนูญเพื่อให้มีการจัดทำฉบับใหม่ได้ ประการที่2เนี่ยคือประเด็นหนึ่งที่ถูกเป็นประเด็นรายละเอียดหนึ่งที่ถูกหยิบยกขึ้นมา เพื่อจะบอกว่าไม่เห็นด้วยกับร่างของพรรคประชาชนเนี่ยคือการที่เราไปแก้มาตรา 256 ที่ไปตัดเงื่อนไขเกี่ยวกับ1ใน3ของสวออกนะครับผมเท้าความแบบนี้ก่อนว่าถ้าเราไปดูรัฐธรรมนูญ 40 กับ 50 เนี่ยมีการกำหนดไว้ว่าถ้าจะแก้รัฐธรรมนูญเรื่องใดเนี่ยต้องได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภา ก็คือว่าเกินครึ่งหนึ่งของสสและสวที่มาพิจารณาร่วมกัน แต่รัฐธรรมนูญ 60 เนี่ยไปเพิ่มเงื่อนไขพิเศษเติมเข้าไป อย่างหนึ่งก็คือไปเติมว่านอกจากจะได้เสียงเกินกึ่งหนึ่งของรัฐสภาแล้ว จะต้องได้เสียง1ใน3ของสวด้วยเช่นกัน พูดง่ายๆคือถึงแม้สส500 คนที่มาจากการเลือกตั้งของประชาชนเห็นตรงกันในการแก้ไขรัฐธรรมนูญเรื่องใดเนี่ยไม่สามารถผ่านไปได้หากไม่ได้เสียง1ใน3ของสว ตลอด 4-5 ปีที่ผ่านมาเนี่ยความจริงหลายฝ่ายทางการเมืองก็มีข้อสรุปร่วมกัน ว่าควรจะตัดเงื่อนไข1ใน3สวตรงนี้ออกนะครับถ้าพูดอย่างเป็นรูปธรรมเลย ถ้าเราย้อนเป็นสภาชุดที่แล้วเนี่ยพรรคเพื่อไทยเคยยื่นร่างที่เป็นการแก้ไขมาตรา 256 ตัดเงื่อนไข1ใน3สวออก รัฐสภาณเวลานั้นก็โหวตเห็นชอบในหลักการนะครับสวชุด 250 คนที่ถูกแต่งตั้งจากคสช.เนี่ยก็มีประมาณ 120 คนเกือบครึ่งหนึ่งนะครับหรือว่าเกินครึ่งหนึ่งนิดหน่อยนะครับที่โหวตเห็นชอบกับการตัดเงื่อนไข1ใน3สวออกรับหลักการของร่างของพรรคเพื่อไทยนะครับรวมไปถึงทางสสรัฐบาลณเวลานั้นส่วนใหญ่นะครับประมาณ 80 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็เห็นชอบรับหลักการร่างของพรรคเพื่อไทยในปี 63 เช่นกันดังนั้นในเมื่อประเด็นนี้มันเคยถูกเสนอในร่างของพรรคเพื่อไทยปี 63 และเคยได้รับความเห็นชอบในชั้นรับหลักการจากสสและก็สวชุดที่แล้วอย่างท่วมท้น ผมก็ตั้งข้อสังเกตว่าทำไมรอบนี้พอเปลี่ยนสวเป็นชุดใหม่เราถึงจะมองว่าการตัดเงื่อนไข1ใน3สวจะไม่สมเหตุสมผลนะครับตกลงแล้วสวชุดนี้จะเป็นปฏิปักษ์ต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญมากกว่าสวชุดที่แล้วหรือไม่นะครับ ดังนั้นอันนี้คือในส่วนของเนื้อหาสาระส่วนในเรื่องของประเด็นที่คง มีการถามกันว่าจะมีการพิจารณาในวันไหนนะครับก็ต้องบอกว่าปัจจุบันเนี่ย ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่ถูกเสนอเข้าไปในรัฐสภาเนี่ยมันมีหลายฉบับก็จริง น่าจะเกือบ 20 ฉบับนะครับแต่ว่าในการประชุมวิป4ฝ่ายนะครับทั้งรัฐบาลสสรัฐบาลสสฝ่ายค้านและก็สวเมื่อปลายปีที่แล้วเนี่ยเราได้พูดคุยกันในเบื้องต้นนะครับว่าหากร่างเกี่ยวกับสสรและมาตรา 256 ถูกบรรจุเข้าสู่ระเบียบวาระการประชุมนะครับเราก็จะหยิบแค่ร่างดังกล่าวเนี่ยมาเป็นร่างหลักในการพูดคุยกันในวันที่ 14-15 นี้ซึ่งอันนี้ก็เข้าใจว่าสอดคล้องกับความเห็นของอาจารย์ชูศักดิ์ที่ได้ให้สัมภาษณ์ไว้เมื่อวานเช่นกันนะครับเพียงแต่ว่า ตอนปลายปีที่มีการประชุมกันเนี่ยเรายังไม่รู้ว่าประธานสภาจะบรรจุหรือไม่ดังนั้นพอวันนี้มาบรรจุแล้วเนี่ยก็คิดว่าการประชุมวิปทุกฝ่ายพรุ่งนี้เนี่ยก็น่า จะเห็นตรงกับที่เคยตกลงกันไว้เบื้องต้นเมื่อตอนปลายปีว่าจะนำร่างที่เกี่ยวกับสสรแล้วก็มาตรา256เนี่ยมาพิจารณากันในวันที่ 14-15 ที่จะถึงนี้ครับ
หมายถึงในส่วนของเพื่อไทยเขาอาจจะกังวลเรื่องว่าอาจจะไม่ได้เสียงในการแก้หรือเปล่าคะจากสวก็เลยเหมือนพยายามประนีประนอม
ก็อย่างที่ผมเรียนไว้ว่าถ้าพูดถึงเรื่องเงื่อนไข1ใน3สวเนี่ยซึ่งก็ถูกหยิบเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยก็ต้องบอกว่าย้อนไปในสมัยปี 63-64 เราก็เห็นว่ารัฐสภาก็เคยเห็นชอบรับหลักการร่างนี้มาแล้วนะครับ
มันสวคนละชุด สวคนละ
ก็เป็นแล้วก็ได้เสียงสนับสนุนเพียงพอจากสวชุดที่แล้วด้วยนะครับซึ่งเราก็รู้กันว่าสวชุดที่แล้วก็ไม่ได้เป็นกลุ่มที่เห็นด้วยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ มากขนาดนั้นอยู่แล้วนะครับดังนั้นเนี่ยในเมื่อมันไม่เป็นอุปสรรครอบที่แล้วเนี่ยก็หวังว่าจะไม่เป็นอุปสรรครอบนี้ แต่ประการที่2คือถ้าเห็นต่างในรายละเอียดจริงๆนะครับก็สามารถเสนอร่างประกบเข้ามาได้ ผมคิดว่าถ้าร่างของพรรคเพื่อไทยยึดตามร่างที่พรรคเพื่อไทยเคยยื่นปี 67 ก็จะเสนอให้ตัดเงื่อนไข1ใน3สวออกเช่นกันนะครับแต่ว่าถ้ามีฝ่ายไหนที่กังวลเนี่ยผมก็เลยทวงถามว่าตกลงครม.จะเสนอร่างประกบเข้ามาหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้ายังเห็นต่างกันในรายละเอียดนะครับแต่เห็นตรงกันในหลักการว่าควรมีการจัดทำฉบับใหม่เนี่ยมันสามารถผ่านทุกร่างในวาระที่1รับหลักการแล้วก็ไปถกเถียงในรายละเอียดในชั้นกรรมาธิการได้
มองว่าการที่ครม.ไม่เสนอร่างมาเนี่ยมองว่าเป็นเพราะอะไรในส่วนของคุณพริษฐ์มองว่ามันเป็นเพราะอะไร ตั้งข้อสังเกต
ก็อันนี้คงต้องถามรัฐบาลผมก็เพิ่นก่อนเข้ามาเข้าใจว่าทางท่านนายกกำลังแถลงข่าวอยู่ก็เลยยังฟังไม่ครบว่าท่านนายกจะมีการพูดไหมว่าครม.จะมีการ เสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อจัดทำฉบับใหม่หรือเปล่า คือต้องบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยทางครม.ถ้าย้อนไปสมัยคุณเศรษฐาเดือนเมษายนปี67เนี่ยมีมติว่าจะเดินตามเส้นทางประชามติ3ครั้งแต่ตรงนั้นเนี่ยมันเป็นเพราะว่าณเวลานั้นเนี่ยทางประธานสภาไม่ได้บรรจุร่างที่จะทำให้การทำประชามติ2ครั้งมันเป็นไปได้ทีนี้พอวันนี้เนี่ยพอพวกเราเคลียร์ทางให้เรียบร้อยแล้วนะครับก็ไม่ควรจะมีเหตุผลอะไรที่ครม.ไม่ยื่นร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเดินหน้าจัดทำฉบับใหม่ โดยใช้แนวทางการทำประชามติ2ครั้งซึ่งก็จะประหยัดทั้งเวลาประหยัดทั้งงบประมาณลงมานะครับเพื่อให้เราเดินหน้าได้ในวันที่14นี้
คุณไม่กังวลไหมคะว่าร่างของพรรคประชาชนที่มีสวบางส่วนเขาสะท้อนข้อกังวลมาเนี่ยอาจจะทำให้ร่างของพรรคเราไม่ผ่านวาระแรกอะค่ะ
คือแน่นอนนะครับว่าในมุมของข้อกฎหมายเนี่ยการแก้ไขรัฐธรรมนูญ 60 ในเรื่องใดๆก็ตามต้องได้เสียง1ใน3ของสวแต่ผมก็หวังว่าสมาชิกรัฐสภาทุกคนไม่ว่าจะเป็นสสไม่ว่าจะเป็นสวไม่ว่าจะเป็นสสซีกรัฐบาลหรือซีกฝ่ายค้านเวลาเราพิจารณาว่าจะเห็นชอบกับร่างใดหรือเปล่าเนี่ยเราจะพิจารณาจากประโยชน์ส่วนรวมนะครับแล้วก็ระบบการเมืองที่เราคิดว่าจะตอบโจทย์ ประเทศไทยนะครับไม่ใช่มาคำนึงว่าร่างดังกล่าวเนี่ยจะไปลดอำนาจฉันหรือไม่นะครับแล้วก็อย่างที่เราเห็นที่ผ่านมานะครับในสภาชุดที่แล้วเนี่ยแม้ว่าเราก็เห็นว่ามีร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญหลายฉบับมากที่ได้เสียงเห็นชอบอย่างเพียงพอจากทั้งสสรัฐบาลฝ่ายค้านแต่ไปติดที่เงื่อนไข1ใน3ของสวทำให้ไม่ผ่านไปได้เนี่ยแต่ร่างที่แก้มาตรา256ที่ตัดเงื่อนไขสว1ใน3ในมาตรา256เนี่ยณเวลานั้นยังได้รับเสียงเพียงพอ จากสว ประมาณครึ่งหนึ่งของ250คนเลยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็หวังว่ารอบนี้ก็จะไม่ได้เป็นอุปสรรคครับ
จะไปเดินสายขอความเห็นจากสวหรือว่าไปทำความเข้าใจให้สวเข้าใจ
เรายินดีพูดคุยอยู่แล้วแล้วก็ในที่ประชุมวิปพรุ่งนี้นะครับก็เข้าใจว่าจะมีวิปสว มาร่วมด้วยนะครับผมก็ตั้งใจว่าจะอธิบายร่างดังกล่าวโดยละเอียดนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะหารือกับทางวิปสวว่าถ้าต้องการให้ผมไปอธิบายเพิ่มเติมนะครับก็ยินดีอยู่แล้วนะครับอย่างที่หลายคนน่าจะเห็นเนาะการทำงานของผมที่ผ่านมาเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ยเราเอาเป้าหมายเป็นตัวตั้งนะครับแล้วก็พยายามจะอธิบายข้อมูลด้วยหลักการและเหตุผลให้ได้มากที่สุดกับคนที่แม้จะคิดต่างจากเรานะครับดังนั้นเนี่ยอันนี้ก็เป็นหลักคิดที่ผมก็ยึดถือมาโดยตลอดแล้วก็ถ้ามีช่องทางไหนในการสามารถไปพูดคุยนำเสนอกับทางสวได้แม้วันนี้อาจจะยังเห็นต่างกันแต่ถ้าสามารถนำเสนอหลักการและเหตุผลของผมได้แล้วทำให้เขาเริ่มเปิดใจนะครับหรือว่าเห็นชอบกับแนวทางของเรานั้นก็เป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้ว
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับ
ที่พี่ติมพูดแรงอะสวเป็นปฏิปักษ์ต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ผมตั้งคำถามครับ
ไอติมตั้งคำถามสวชุดปัจจุบันเป็นปฏิปักษ์ต่อการแก้ไขรัฐธรรมนูญหรือไม่
ซึ่งเราไม่รู้คำตอบจนกระทั่งถึงวันที่14โอเคครับขอบคุณมากนะครับ
อันนี้ปะ
ใช่จ้ะโอ้ยดึงออกมาเลยค่ะ
เอาดึงไปให้มันด้วยไป
ดึงมา
ได้
ครับคุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่เป็นการให้สัมภาษณ์ของคุณไอติมพริษฐ์ วัชรสินธุนะครับโฆษกพรรคประชาชนนะสสบัญชีรายชื่อในฐานะโฆษกพรรคประชาชนนะครับก็ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับโดยสรุปนะครับก็คือภาพรวมเนี่ยเดี๋ยวจะมีการประชุมร่วมกับทางของวิปทั้ง3ฝ่ายนะครับเพื่อหารือในการพิจารณาเรื่องของการจัดทำรัฐธรรมนูญนะครับหลังจากนี้นะครับซึ่งก็ต้องมีการหารือกันว่าตัวของท่านนายกรัฐมนตรีขออภัยครับตัวของสสเนี่ยจะมีการวางวันไว้ที่ช่วงเดือนไหนนะครับซึ่งเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นที่กำลังอยู่ในความสนใจของสังคมนะครับว่าจะมีการจัดทำรัฐธรรมนูญในการแก้ไขปัญหาได้อย่างไรซึ่งทางพรรคประชาชนเองเนี่ยก็พร้อมที่จะเข้าไป พูดคุยหรือเสนอเรื่องของรัฐธรรมนูญนะครับแล้วก็เห็นว่าอยากให้พรรคเพื่อไทยเนี่ยได้ เสนอการแก้ไขรัฐธรรมนูญเนี่ย เป็นเหมือนกับช่วงแรกที่ได้มีการเสนอไว้ต่อที่ประชุมรัฐสภานะครับซึ่งก็เป็นเรื่องที่เราก็ต้องติดตามกันต่อไปว่าสุดท้ายแล้ว การประชุมเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับร่างการจัดทำรัฐธรรมนูญเนี่ยจะได้บทสรุปว่าอย่างไรนะครับก็ต้องมารอติดตามกันนะครับในช่วงที่จะมีการประชุมรัฐสภา ในช่วงหลังจากนี้นะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการให้สัมภาษณ์ของคุณนนท์ กนวีสืบแสงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของกรณีดาราจีนที่หายตัวไปในบริเวณพื้นที่ชายแดนประเทศไทยด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามรับชมกันนะครับช่วงนี้ขออนุญาตพักสัญญาณสักครู่ครับสวัสดีครับ